เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบ หน้า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ เรื่องนันทโคปาลกะ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในโกศลชนบท ทรงปรารภนายโคบาลชื่อนันทะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ทิโส ทิสัง เป็นต้น นายนันทะหลบหลีกราชภัยดังได้สดับมา นายโคบาลชื่อนันทะในกรุงสาวัตถี เป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีสมบัติมาก รักษาฝูงโคของคฤหบดีชื่ออนาถปิณฑิกะอยู่ ในว่านายนันทะโคบาลนั้น หลบหลีกความบีบคั้นแห่งพระราชา ด้วยความเป็นคนเลี้ยงโค อย่างชฎิลชื่อเกนิยะ หลบหลีกความบีบคั้นแห่งพระราชา ด้วยเพศบรรพชิต รักษาขุมทรัพย์ของตนอยู่ เขาถือเอาปัญจโครสตลอดการสมควรแก่การตามกำหนดเวลามาสู่สำนักของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พบพระศาสดา ฟังธรรมะแล้ว ทูลวิงวอนพระศาสดา เพื่อต้องการให้เสด็จมาสู่ที่อยู่ของตนพระศาสดาทรงเสด็จไปโปรดนายนันทะ พระศาสดาทรงรอความแก่กล้าแห่งญาณของเขาอยู่ ไม่เสด็จไปแล้ว ครั้นทรงทราบความที่เขาเป็นผู้มีญาณแก่กล้าแล้ว วันหนึ่งอันภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว เสด็จจาริกไปอยู่ ทรงแวะจากหนทางประทับนั่งแล้วที่โคนต้นไม้แห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้สถานที่อยู่ของเขานายนันทะไปสู่สำนักของพระศาสดา ถวายบังคม กระทำปฏิสันถาน นิมนต์พระศาสดาแล้ว ได้ถวายปัญจโครสทานอันประณีต แก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานสิ้นเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด พระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนาเสร็จแล้ว ตรัสอนุปุพพีกถา ต่างโดยทานกถาเป็นต้น ในเวลาจบกถา นายโคบาลชื่อนันทะตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล รับบาตรของพระศาสดา ตามส่งเสด็จพระศาสดาไปไกล เมื่อพระศาสดารับสั่งให้กลับ ด้วยพระดำรัสว่า อุบาสกจงหยุดเถิด ถวายบังคมพระศาสดากลับแล้ว ลำดับนั้นนายพรานคนหนึ่งได้แทงเขาให้ตายแล้ว พวกภิกษุโทษพระศาสดาว่าทำให้นายนันทะถูกฆ่า พวกภิกษุผู้มาข้างหลังเห็นแล้ว จึงไปกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นายโคบาลชื่อนันทะ ถวายมหาทานตามส่งเสด็จแล้วกลับไป ถูกนายพรานฆ่าตายเสียแล้ว ก็เพราะความที่พระองค์เสด็จมาแล้วในที่นี้ ถ้าว่าพระองค์จักมิได้เสด็จมาแล้วไซ ความตายจักไม่ได้มีแก่เขาเลยจิตที่ตั้งไว้ผิดทำความฉิบหายให้ยิ่งกว่าเหตุใดๆพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อเรามาก็ตามมิได้มาก็ตามชื่อว่าอุบายเป็นเครื่องพ้นจากความตายของนายนันทะนั้นแม้ผู้ไปอยู่สู่ทิศใหญ่สี่สู่ทิศน้อยสี่ย่อมไม่มีด้วยว่าจิตเท่านั้นซึ่งตั้งไว้ผิดแล้วอันเป็นไปในภายในของสัตว์เหล่านี้ย่อมทำความพินาศฉิบหายที่พวกโจรหรือพวกคนจองเวรจะทำให้ไม่ได้ดังนี้ตรัสพระคาถานี้ว่าทิโสทิสังยันตังกยิราเวรีวาปนะเวรินังมิจฉาปนิหิตังจิตตังปาปิโยนังตะโตกะเรจิตซึ่งตั้งไว้ผิดแล้วพึงทำเขาหมายถึงบุคคลนั้นให้เลวทรามยิ่งกว่าความพินาศฉิบหายที่โจรเห็นโจรหรือคนจองเวรเห็นคนจองเวรทำแก่กันนั้นเสียอีกแก้อัฏฐะบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าทิโสทิสังแปลว่าโจรเห็นโจรศัพท์ว่าทิสวาเป็นพระบาลีที่เหลือหมายถึงบัณฑิตพึงเพิ่มเข้าสองบทว่ายันตังกยิราความว่าพึงทำซึ่งความพินาศฉิบหายนั้นใดแก่โจรหรือคนจองเวรนั้นถึงในบทที่สองก็มีนัยยะเช่นเดียวกันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเป็นคำอธิบายไว้ดังนี้ว่าโจรผู้มักประทุษร้ายต่อมิตรผู้หนึ่งเมื่อผิดในบุตรภริยานาไร่วัวและควายเป็นต้นของโจรผู้หนึ่งโจรผิดต่อโจรใดเห็นโจรแม้นั้นซึ่งผิดอยู่ในตนอย่างนั้นนั่นแหละก็หรือว่าคนจองเวรเห็นชนผู้ผูกเวรกันไว้ด้วยเหตุบางอย่างนั่นแหละซึ่งชื่อว่าผู้จองเวรชื่อว่าพึงทำความพินาศฉิบหายอันใดแก่โจรหรือคนผู้จองเวรนั้นคือพึงเบียดเบียนบุตรและภริยาของโจรหรือคนจองเวรนั้นพึงทำสิ่งของต่างๆมีนาเป็นต้นของโจรหรือของคนจองเวรนั้นให้ฉิบหายหรือพึงปลงซึ่งโจรหรือคนจองเวรนั้นจากชีวิตเพราะความที่ตนเป็นคนโหดร้ายคือเพราะความที่ตนเป็นคนทารุณจิตชื่อว่าตั้งไว้ผิดเพราะความเป็นจิตตั้งไว้ผิดในอกุศลกรรมบทสิบพึงทำให้เขาเลวทรามยิ่งกว่าความพินาศฉิบหายนั้นคือทำบุรุษนั้นให้เป็นผู้ลามกกว่าเหตุนั้นจริงอยู่โจรก็ดีคนจองเวรก็ดีมีประการดังกล่าวแล้วพึงยังทุกข์ให้เกิดหรือพึงทำซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิตแก่โจรหรือแก่คนจองเวรได้ในอัตภาพนี้เท่านั้นส่วนจิตนี้ซึ่งตั้งไว้ผิดในอกุศลกรรมบททั้งหลายย่อมยังบุคคลให้ถึงความพินาศฉิบหายในทิฏฐธรรมบ้างซัดไปในอบายสี่ย่อมไม่ให้ยกศีรษะขึ้นได้ในพันอัตภาพบ้างในการจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นเทศนามีประโยชน์แก่มหาชนแล้วก็กรรมที่อุบาสกได้ทำไว้ในระหว่างภพพวกภิกษุมิได้ทูลถามเพราะฉะนั้นกรรมนั้นพระศาสดาจึงมิได้ตรัสบอกดังนี้แล เรื่องนันทโคปาลกะจบ